หนึ่งสองสามลุยเลยปึ้ง แห่อีกรอบหนึ่ง ไปเลย แล้วนะครับ เดี๋ยวเบลล่าจะลื่นให้ดูนะครับเอาเลยขึ้นตะข่ายก่อนนะครับตอนนี้ ไปนะเบลล่าปีนเร็วปีนเร็ว ปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้วโอ้โหเท่มากเลย โอ้โหโอ้โหเร็ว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 ผ่านด่านแล้วผ่านด่านแล้ว เอาเร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเร็ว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  เอาเร็วหนึ่งสองสามลื่นแป๊ว <laughs> เอาอีกไหมโอ้โหเท่มากเลยครับ อันนี้มันทหารชัดๆเลยเนี่ย เอาไปเร็วทหาร ไปเร็ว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 เอาเร็ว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 เฮ้ยอีกสองก้าว โอ้โห แข็งแรงมากครับเอาแล้วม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 าแล้ว เอาสไลเดอร์ หนึ่งสองสาม โอ้โหสุดยอดจริงๆ เอาอีกเหรอ <laughs> ไปแล้วพอยัง พอแล้วนะ โอเคหนึ่งสองสามบ๊ายบาย โอเคอ่ะหมดแรง <laughs> ตายเลย